จากนั้นเรามาประกอบส่วนต่างๆเข้าด้วยกันเลยครับแปะไปนะเฮ้ยเดี๋ยวไปแข่งกัน <laughs> มาเจอกับคู่แข่งตัวตึงนะครับน้องกีวี่อายุสองขวบจากนั้นการต่อสู้แรกก็เริ่มต้นขึ้น เฮ้ยใครชนะใครชนะ เรียกว่าตานี้น่าสนใจมากครับเบเบของทั้งสองฝ่ายสู้กันสูสีแบบ สวัสดีครับผมเป็ดนะครับและนี่ก็คือเป็ดเป็ดทีวี ทุกคนตอนผมจัดบ้านนะครับผมไปเจอนี้มานี่ มันคือเบเบลดนะครับ เฮ้อ เป็นเบเบลดที่ทำทิ้งไว้แล้วก็ไม่ได้ตัดคลิปลงครับเพราะว่า ตอนนั้นจะตัดไปเล่นในงานแข่งเบเบลดสักงานแต่ว่าไปไม่ทันอืมก็คือพอรู้ข่าวว่ามีงานปุ๊บผมก็รีบปั่นเลยรีบทำเบเบลดอันนี้ครับแล้วก็ว่าจะเอาไปแข่งกับเบเบลดทั่วไปครับแต่ว่า ทำไม่ทันเนอะสุดท้ายก็ไม่ได้ไปงานแล้วก็คลิปก็ไม่ได้ลงแต่ว่าล่าสุดเนี่ยพี่ชายผมมีลูกแล้วก็ซื้อเบเบลดให้ลูกเล่นนะผมก็เลยจะไปแข่งกับหลานหน่อยนะก็เดี๋ยวเอาเนี้ยไปแข่งแต่ว่าเนื่องจากอันเนี้ยมันรีบทำก็จะมีความไม่ค่อยเนี้ยบนะอืมเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะมาแก้นี้ใหม่แต่ว่าก่อนอื่นไปดูวิธีทำอันนี้กันก่อนเฮ้ย ก็เบเบลดที่ผมทำไว้นะครับมันจะมีสองส่วนก็คือส่วนที่เป็นตัวลูกข่างแล้วก็อีกส่วนหนึ่งคือที่หมุนลูกข่างอ่าก็เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำตัวลูกข่างก่อนแล้วกันอุปกรณ์ที่ผมใช้ทำเนี่ยก็จะมีไม้ติมครับแล้วก็ปากกาตามด้วยลูกเหล็กลูกเหล็กมันกิ้งๆนิดนึงนะเออแต่เดี๋ยวเรามาเริ่มทำจากปากกาก่อนแล้วกันก็คือถอดประกอบเลยครับแล้วเดี๋ยวเราจะใช้ส่วนตูดตรงนี้อ่ะผมก็ทำการพยายามงัดแงะงัดไปงัดมาก็ไม่ได้สักทีนะก็เลยเอาครีมมาตัดครับตัดไปนิดนึงแล้วก็ใช้มือหักได้แล้ว นี่ซึ่งเดี๋ยวผมจะเอาส่วนนี้ครับมาต่อกับไม้ติมตรงนี้ก็เทียบไซส์ไปแล้วก็แต่งไม้ติมครับให้มันเสียบกันเข้าไปได้นะอ่ะพอได้ไซส์ประมาณนึงเสร็จปุ๊บเดี๋ยวผมจะใช้ส่วนตูดตรงนี้ครับเอามาทำเป็นขาลูกข่างนะเออว่าแล้วก็ตัดเลย <laughs> เอาเลื่อยมาตัดปากกานะครับ อ่ะตัดจนแยกออกมาเป็นสองส่วนนั่นแหละปึ๊บนี่เราก็จะได้ส่วนตูดมาแล้วอันไหนไม่ใช้แล้วก็ออกมานะซึ่งเดี๋ยวผมจะเอาลูกเหล็กนะครับมายัดใส่เข้าไปในนี้อ่ะก่อนยัดเดี๋ยวเราเก็บงานให้เรียบร้อยก่อนก็ตัดส่วนที่มันยื่นออกมาออกนะครับจากนั้นก็ตะไบให้เรียบทั้งด้านข้างทั้งด้านที่เราใช้เลื่อยตัดนะเออตรงไหนไม่เรียบก็เอาให้เรียบก็ได้งานประมาณนึงจากนั้นเดี๋ยวเรามาใส่ลูกเหล็กเข้าไปนี่ซึ่งเหมือนไซส์มันจะไม่พอดีนะผมก็กดเข้าไปอ่ะ <laughs> ปรากฏว่ากดไปกดมามันมันแตกเลยนะครับเออคุ้นๆว่า <laughs> คล้ายๆกับคลิปเครื่องทำไอติมนะนั่นแหละมันก็พอได้สุดท้ายก็ยัดเข้าไปยัดลูกเหล็กเข้าไปให้มันโดนตรงตูดครับนะแล้วเดี๋ยวเราจะมาเสียบแบบนี้เป็นฐานลูกข่างใช่ไหมผมลองเทสดูก่อนนะหมุนติ้ว ว้ ประมาณนี้เดี๋ยวจะมาต่อกันอ่ะจะมาต่อกันผมก็แต่งตัวด้ามนะครับให้มันสวมเข้ากันได้นะปึ๊บก็ตัดไปแล้วก็ลองเอามาสวมดูครับอ่า โอเคแล้วจากนั้นเรามาทำตัวลูกข่างกันครับผมก็ใช้ไอ้ไม้ไอติมนั่นแหละมาสวมกับเหล็กอันนี้นะเป็นเหล็กกลมๆอันนี้ผมหาเก็บมาเออมันก็เอามาเป็นตัวถ่วงน้ำหนักครับลูกข่างอ่ะเวลามีน้ำหนักเยอะๆอ่ะมันก็จะหมุนได้มั่นคงโดนชนแล้วก็ยังแข็งแรงอยู่ครับซึ่งผมก็พยายามกดเข้าไปกดเข้าไปมันไม่ได้สักทีนะก็เลยตัดตรงด้ามออกปึ๊บแล้วก็ท่อ พี วี ซี มาเอามาเป็นฐานแล้วก็สวมเข้าไปอย่างนี้อ่าจากนั้นแล้วก็เอาค้อนทุบครับเป็นการยัดส่วนประกอบเข้าด้วยกัน ก็เรียบร้อยทุบจนแบบมันเข้าไปอยู่ด้วยกันนะแล้วก็แน่นด้วยนี่ได้แล้วตัวลูกข่างจากนั้นก็เอาตัวขาลูกข่างเนี่ยครับมาต่อเฮ้ยก็ตัดแต่งส่วนปลายนิดนึงอ่ะแล้วก็จะสวมได้ประมาณนี้นะครับก็เราได้แล้วขาลูกข่างกับตัวลูกข่างจากนั้นเรามาทำเพลทด้านบนกันครับส่วนที่จะเอาไปกระแทกกับลูกข่างตัวอื่นผมว่าใช้เศษพลาสติกที่เหลืออยู่ที่บ้านเนี่ยมาใช้ก็วัดขนาดไปนี่เขียนแบบไปนะว่าเราจะใช้ส่วนไหนพอได้ไซส์คร่าวๆผมก็เอาคีมมาตัดครับอ่าเรียกว่า ดวงดีนะตัดไปปุ๊บมันแตกเลยอะแต่ว่าแตกตามรอยที่เราต้องการพอดีพอตัดได้ตามตำแหน่งผมก็เลยมาร่างแบบนะว่าอยากได้ส่วนไหนที่มันยื่นออกมาเป็นแง่งๆใช่ไหมก็เขียนแบบไปนี่จะมีแง่งอยู่สี่มุมแล้วเดี๋ยวเราตัดให้ได้ตามรอยนี้ก็ตัดไปครับนี่ซึ่งวิธีการใช้คีมตัดเนี่ยก็เหมือนจะ work นะจนกระทั่งมาเจอช็อตนี้ครับช็อตที่แบบพอตัดไปปุ๊บเนี่ยมัน <laughs> มันแตกไปถึงข้างในเลยก็เลยอันเนี้ยเจ๊งไปเลยนะครับผมก็เลยตัดให้เสร็จแล้วก็เอามาเขียนเป็นแบบแทนเออเอามาเทียบกับแผ่นพลาสติกอีกอันหนึ่งครับแล้วก็ร่างโครงสร้างใหม่แล้วก็ตัดอีกรอบนึงซึ่งรอบนี้ผมเปลี่ยนวิธีนะไม่ได้ใช้คีมตัดแล้วใช้ใบมีดติดหัวแรงบัดกรีนะครับเอามาตัดแทนซึ่งมันใช้เวลานานกว่าแต่ก็ไม่ทำให้พลาสติกเสียหายอ่ะเออก็ตัดไปจนได้ตามรูปทรงที่เราร่างไว้นะซึ่งพอเสร็จแล้วปุ๊บเราก็มาเจาะรูตรงกลางครับนี่ก็เหมือนเดิมใช้หัวแรงบัดกรีมาเจาะส่วนอันที่มันแตกไปอ่ะผมก็ลองมาเจาะเหมือนกันนะครับแต่ว่าพอเจาะตรงกลางแล้วมัน รอยร้าวมันไปถึงกันอ่ะเออมันก็เลยหักเป็นสองส่วน <laughs> เรียบร้อยอันนี้ใช้ไม่ได้แล้วก็เลยไม่ได้ใช้อันนี้นะครับไปใช้อีกอันนึงแทนซึ่งอีกอันนึงเนี่ยผมก็จะมาสวมกับตัวลูกข่างครับเหมือนยังจะสวมไม่ได้ทีแรกก็ตัดแต่งนิดนึงจากนั้นก็สวมกันได้เรียบร้อยอ่าพอได้ตัวลูกข่างแล้วเนี่ยเรามาทำส่วนที่จะเชื่อมกับตัวปล่อยลูกข่างกันครับนี่ผมก็ทำการเจาะรูตรงนี้เพื่อที่จะไปต่อกับตัวปล่อยลูกข่างก็เจาะไปครับสองข้างก็จะได้ประมาณนี้ส่วนตัวปล่อยลูกข่างเนี่ยผมเอาฝาน้ำดื่มมานะครับตัดเป็นแง่งๆสองฝั่งตัดให้เหลือแง่งแล้วก็ตรงขอบอื่นๆก็เอาออกครับมันก็จะเป็นแง่งๆแบบนี้เห็นไหมเนี่ยแล้วก็แต่งให้มันเป็นแบบแหลมๆหน่อยเวลาปล่อยลูกข่างลูกข่างจะได้หลุดออกไปได้นะครับแล้วส่วนนี้ก็มีเจาะรูนิดๆหน่อยๆเตรียมไว้ก่อนซึ่งพอได้ตัวปล่อยลูกข่างเนี่ยเราก็เอามาลองติดกันดูแบบนี้ก็สวมเข้าไปครับนี่เรียบร้อย พอเสร็จปุ๊บเราก็มาประกอบร่างกับตัวลูกข่างแน่พอเรามั่นใจแล้วนะครับเราก็มาตัดด้ามที่มันยื่นๆออกมาออกนี่แล้วก็จะประกอบกันแบบนี้จะได้ตัวลูกข่างเฮ้ยนี่ลองหมุนดูปึ๊บ <laughs> ยังยังนะมันยังไม่ประกอบกันคือเกือบได้แล้วก็เรามาทำตัวปล่อยลูกข่างต่อผมใช้อันนี้ครับมันคือแบริ่งเอามาติดกับฝาน้ำดื่มครับซึ่งเดี๋ยวเราจะเอาตัวน็อตเนี่ยครับเป็นตัวยึดนี่แล้วก็รูที่เจาะมามันยังไม่ <laughs> มันยังไม่พอดีนะเดี๋ยวเรามาตัดแต่งกันนิดหน่อยก็วิธีแต่งใช้ตะไบครับผมอยากได้รูที่มันพอดีมากๆเนี่ยก็เลยใช้ตะไบมาตะไบเอานะซึ่งพอได้ขนาดปุ๊บเราก็เนี่ยครับสวมน็อตเข้าไปให้มันหลวมๆนิดหน่อยแต่ก็ยังพอดีด้วยเนี่ยพอหมุนแล้วแบบลื่นๆไม่มีการส่ายนะครับนะสวมเข้าไปอย่างนี้แล้วก็มาลองประกอบกับตัวลูกข่างดูนะครับอ่า feel นี้ feel นี้พออะไรต่างๆเราเริ่มมั่นใจแล้วครับเรามาประกอบลูกข่างให้เรียบร้อยดีกว่านี่เอาขามาแปะกับตัวลูกข่างใช้ปืนกาวนะครับยิงไปส่วนตัวปล่อยลูกข่างเนี่ยเราจะมาประกบกันอย่างนี้นะโดยการใช้เนี่ยปืนกาวนะครับทาไปตรงตัวรอบๆแบริ่งนะครับสำคัญมากนะว่าเราจะไม่ให้กาวไปโดนด้านในอ่ะไม่งั้นมันจะหมุนไม่ได้เออนะพอทากาวเสร็จแล้วก็ลองประกบเข้าไปเอาน็อตมาด้วยมันจะได้ center อ่าทีนี้แบริ่งก็จะติดเข้ากับฝาแล้วครับแล้วก็ลองหมุนดู นี่ประกบกันแล้วก็หมุนงี้นะจากนั้นเรามาดูตัวฐานกันครับนะผมก็ใช้ใช้ปืนกาวเจาะรูพลาสติกไปเลยเพราะว่าหัวปืนกาวมันร้อนใช่ไหมเออมันก็สามารถที่จะเจาะรูพลาสติกได้ก็พอเจาะได้ขนาดก็เอาคีมตัดมาตัดแต่งนิดๆหน่อยๆแล้วก็เอาน็อตมาสวมเข้าไปครับปึ๊บนี่ประมาณนี้แล้วก็ลองประกอบดูเลยเอาน็อตมาสวมปึ๊บแบบนี้ให้มันหลวมๆนิดนึงครับนี่ให้ตัวฐานนี่มันหมุนได้พอเราปรับไซส์ดีแล้วปุ๊บเราก็เอาน็อตตัวเมียครับมาล็อกด้านบนเสร็จแล้วก็เอาฝากล่องขนมนะครับมาปิดปุ๊บนะได้แล้วฐานปล่อยลูกข่างครับส่วนวิธีที่ทำให้ลูกข่างหมุนเนี่ยผมก็ใช้เชือกนะคือถ้าเกิดเป็นเบเบดอ่ะมันจะมีแท่งที่เป็นหยัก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 ใช่ไหมอันนั้นอ่ะมันเอาไปขัดกับเฟืองแล้วดึงปุ๊บพอดึงอ่ะเฟืองที่ขัดกับตัวแท่งหยักหยักอ่ะมันก็จะหมุนส่วนอันเนี้ยเราใช้ความฝืดของเชือกครับใช้แรงเสียดทานของเชือกนี่แหละเป็นตัวทำให้แกนตัวนี้หมุนซึ่งมันคือวิธีเดียวกันกับลูกข่างสมัยเก่านะก็น่าจะพร้อมเล่นแล้วเดี๋ยวก่อนจะไป test เราตกแต่งขั้นสุดท้ายนิดนึงก็คือเอาสติกเกอร์มาแปะครับนี่แปะเข้าไปเลยแปะเสร็จแล้วก็ตัดให้ได้ตามรูปทรงนะปั๊บเสร็จแล้วก็เจาะรูนิดนึงจะได้ไปประกอบกับตัวฐานได้นะครับก็ถือว่าเรียบร้อยเฮ้ยเบเบดทำเองเดี๋ยวเราไป test กัน มาก็มา test กันครับเริ่มจากมาดูตัวนี้กัน launcher นะครับตัวปล่อยลูกข่างเราใช้วิธี มัดเชือกเออเป็นวิธีการแบบหมุนลูกข่างสมัยก่อนน่ะลูกข่างสมัยก่อนเขาใช้เชือกมัดนะแล้วก็ ดึงเอาแต่ว่าอันนี้เอามาผสมกับวิธีการใช้เบเบดเพราะเบเบดเนี่ยจะติดลูกข่างไปตรงนี้ใช่ไหมแล้วก็ทำให้ตรงนี้หมุนแล้วปล่อยไอ้ตรงนี้ค่อยหมุนไปจริงๆมันก็คือลูกข่างสมัยเก่านี่แหละซึ่งผมเกิดไม่ทันนะเกิดไม่ทันเล่น ต้องรุ่นแบบรุ่นพ่อแม่อืมน่ะเนี่ยเดี๋ยวเราจะดึงอย่างนี้แต่เดี๋ยวผม test อันนี้ให้ดูก่อน test ตัวหมุนให้ดูก่อนว่าพอดึงเชือกอะแล้วมันจะหมุนยังไงนะดูนะ one two อ่าอันนี้คือตัวหมุนมันจะ work เนี่ยคือพอเราดึงปุ๊บมันก็จะหมุนอย่างนี้จากนั้นเดี๋ยวเราเอาลูกข่างมาติดกันนะครับปึ๊บพันไปพันเหมือนโยโย่เฮ้ยนี่มัน สุดยอดนวัตกรรมควบรวมนะครับมาติดลูกข่างแล้วพร้อม one two โอ้โอ้มันจะคุมยากนิดนึงนะเล่นบนโต๊ะมันหล่นได้อะไรอย่างนี้ อ่ะซึ่งอันนี้มันหมุนไม่ค่อยนานเพราะว่าอะไรครับ ทุกคนดู balance มันไม่ได้ เออตรงกลางมันก็มีเบี้ยวๆนิดนึงนะเดี๋ยวผมจะมาปรับแต่งด้วยการเปลี่ยนไอ้ฝาด้านบนเนี่ยฝาด้านบนเนี่ยมันเบี้ยวๆซึ่งส่วนที่จะมาเปลี่ยนเนี่ยผมก็มีมีผู้เข้าแข่งขันครับคือฝาอันนี้ อ่าอันนี้คือฝาน้ำยาปรับผ้านุ่มสักอย่างครับ แล้วก็ฝาอันนี้อันนี้คือฝาน้ำเกลือเออ ผมอันนี้ดูแข็งแรงกว่าแต่ว่าไซส์มันอาจจะไม่พอดีก็เดี๋ยวลองดูนะเริ่มจากถอดนี้ก่อนมาอ่ะแก้งานครับเอาลูกข่างมาแล้วก็เอาปืนเป่าลมร้อนนี่มาเป่าเลยที่ผมเป่านี่คือให้กาวมันอ่อนนะครับพอกาวอ่อนปุ๊บเราก็จะดึงออกมาได้อ่าเรียบร้อยก็จะดึงออกมาง่ายหน่อยหรือว่าจะใช้แรงดึงออกมาเลยก็ได้นะเพราะว่าปืนกาวเนี่ยมันไม่ได้ติดแน่นขนาดนั้นอ่ะพอดึงอันนี้ออกมาแล้วปุ๊บเรามาเปลี่ยนวัสดุกันครับนี่มาเลือกดูว่าจะใช้อะไรหัวฝาน้ำยาซักผ้าเนี่ยครับขนาดมันกำลังดีเออแต่ว่ามันหลวมเนี่ยสวมเข้าไปแล้วมันหลวมแล้วก็เอาฝาน้ำเกลือมามันก็ยังหลวมอยู่ครับก็เลยมาจบที่อันนี้อ่าอันนี้คือหัวบีบวิปครีมนะครับที่ผมไม่ได้ใช้ซื้อมาแล้วเหมือนไซส์มันไม่พอดีอะไรเนี่ยแหละก็เลยไม่ได้ใช้ก็สวมไปเนี่ยมันพอดีเป๊ะเลยเห็นไหมแต่ว่าหัวบีบวิปครีมเนี่ยด้านบนมันเอาไปต่อกับที่ปล่อยลูกข่างไม่ได้นะครับผมก็เลยจะเอามาประกอบกับฝาน้ำยาซักผ้าเนี่ยซึ่งก็หาวิธีต่อไปต่อมาน่าจะออกมาทรงนี้แหละเออซ้อนๆกันไปแล้วก็เอาลูกข่างมาอยู่ประมาณนี้จะได้ไม่สูงเกินนะครับอ่าแนวแนวนี้แนวแนวนี้ก็พอเลือกวัสดุได้แล้วนะครับเราก็จะมาลงมือทำกันเลยเออจริงๆอยากจะบอกว่าวัสดุเนี่ยมันเป็นอะไรก็ได้นะที่ผมเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเพราะอยากให้เห็นว่าแบบมันเปิดเปิดอ่ะมันเป็นอะไรก็ได้เลยเนี่ยซึ่งพอวัดขนาดเสร็จปุ๊บเราก็เอาเลื่อยมาเลื่อยเลยครับนี่ อ่ะพอเสร็จเรียบร้อยก็เก็บงานนิดนึงครับแล้วก็เอาตัวด้านล่างลูกข่างเนี่ยมาต่อประกบเข้าไปนี่เฮ้ยได้แล้วเนี่ยได้นะเออแล้วเดี๋ยวเราจะติดกับฝากันแบบนี้อืมเฟี้ยวเยี่ยมครับแบบนี้พอได้แล้วเดี๋ยวเรามาเทียบจุดนะครับที่จะเจาะรูตัวฝาน้ำยาซักผ้าเนี่ยครับนี่สองจุดตรงนี้ก็เอาปากกามาครับ marker มา mark จุดไว้ว่าเราจะเจาะรูตรงไหนนะครับซึ่งอันนี้ค่อนข้างแบบคร่าวๆจัดๆ <laughs> อ่ะพอได้จุดปุ๊บผมก็จะใช้สว่านเจาะครับก่อนเจาะก็หาอะไรมาตอกนำร่องนิดนึงจะได้เจาะง่ายๆนะตอกเสร็จก็เจาะรูเลยครับนี่สว่านมาเจาะไป ก็ส่วนที่ผมเจาะนะผมเจาะตามแนวที่ mark จุดไว้เลยครับเนี่ยเจาะเป็นทางเลยเพราะว่าพลาสติกมันหนานะถ้าเกิดจะเจาะแต่จะต้องใช้ความร้อนใช้อะไรเงี้ยครับแต่ผมว่าใช้สว่านเนี่ยสะดวกที่สุดแล้วพอเจาะพรุนได้ทางแล้วเนี่ยเราก็เอาคีมมาตัดได้ตัดไปจนได้เป็นรูที่เราต้องการนะครับอ่าพอได้รูแล้วก็เอาตะไบมาตะไบไปปึ๊บให้รูมันเรียบร้อยนิดนึงนะแล้วก็ลอง test เลยครับนี่เอาส่วนที่เราจะใส่มา test ปึ๊บก็โอเคนะเรียบร้อยครับจากนั้นเรามาประกอบส่วนต่างๆเข้าด้วยกันเลยครับนี่ก็ใช้ปืนกาวครับยิงไปแปะไปส่วนด้านล่างผมก็เอาปืนกาวมาทาด้วยนี่ทาเสร็จแล้วก็ประกบเข้าไปครับน่าเฮ้ยอาจจะมีกาวล้นๆนิดนึงนะเออแล้วก็ทำความสะอาดจากนั้นผมมาแก้งานตรงนี้นิดนึงครับตรงตัวขาลูกข่างเนี่ยมันไม่ค่อย center นะเหมือนทิ้งไว้นานแล้วมันเบี้ยวอะไรเงี้ยเออผมก็แกะออกแล้วก็ติดตั้งใหม่เนี่ยเคลียร์กาวเก่าออกนิดนึงแล้วก็ทากาวเข้าไปใหม่ เสร็จแล้วก็เอาขาลูกข่างครับมาแปะเข้าไปเลย นะแล้วผมก็พยายามใช้สายตานั่นแหละเซตให้มันแบบตั้งตรงนะเสร็จแล้วก็เก็บงานอีกนิดนึงก็พอกาวแห้งแล้วเราก็แกะกาวส่วนเกินออกหน่อยครับให้มันดูสวยงามเออก็ถือว่าเสร็จแล้วนะครับนี่เบย์เบลดเวอร์ชันสองเฮ้ยดูแบบแข็งแรงขึ้นเยอะ ทุกคนทำเสร็จแล้วนะนี่เฮ้ยเอาอ่ะ จะบอกว่ามันหนักมากอ่ะ <laughs> นี่เบเบด diy one two เอ้ยเอ้ยเล่นบนโต๊ะมันยากนิดนึงนะเดี๋ยวไปถ่ายสวยๆทีนึงก็ประมาณนี้เดี๋ยวไปแข่งกัน <laughs> รอบนี้แบบโหดมากใหญ่มากสมดุลมากเฮ้ยไป อ่าก็ตอนนี้เราย้ายมาที่บ้านพี่ชายผมนะมาเจอกับคู่แข่งตัวตึงนะครับน้องกีวี่อายุสองขวบ อ่านี้ผมก็ลอง test สนามดูก่อนครับเรียกว่าต้องเล็งให้แม่นกว่านี้นิดนึงแต่พอลูกข่างลงสนามเนี่ยก็ดูจะไม่มีปัญหาอะไรครับน่าจะต่อสู้กันได้จากนั้นการต่อสู้แรกก็เริ่มต้นขึ้น เอ้ย เอ้ยเอ้ย เฮ้ยใครชนะใครชนะ อ้าวเสมอก็รอบแรกจบไปด้วยการเสมอนะครับเรียกว่าลูกข่างของใครหยุดก่อนคนนั้นแพ้นะครับแล้วก็ผมก็เจอข้อเสียของเบเบที่ผมทำเองด้วยว่าพอแข่งไปแล้วรอบนึงเนี่ยผมต้องเอาเชือกมาคอยพันก่อนนะเออระหว่างรอเนี่ยกีวีก็ซ้อมสนามไปเรียบร้อยแล้วซึ่งพอผมพร้อมปุ๊บแล้วก็มาเริ่มการแข่งขันครั้งที่สองครับ
นี่แน่เก่ง
เอ้ย เอ้ย เอ้ยเอ้ย ไหน ไหนเอ้ย
ตายพร้อมกันเลย
อันไหนชนะ กีวีไหนชนะ อันนี้เหรอ ก็แข่งครั้งที่สองนะผลก็เสมอนะครับจนมาการแข่งขันรอบที่สาม เอ้ยเอ้ย
เป็นตอนแรกคิดว่าจะเล่นไม่เป็น เออ เดียวเอง เร็วด้วย
เอ้ย
ดูได้ใครชนะ
นี่จะเสมออีกแล้วอ่ะ
ใครชนะลูก
รอบที่สามก็เสมอครับก็ดูทรงแล้วแข่งกับเด็กสองขวบอาจจะไม่ค่อยแฟร์เท่าไหร่ก็เลยเล่นกับผู้ใหญ่บ้างนะครับ นี่รอบนี้ผู้ใหญ่แข่งกัน เรียกว่ารอบนี้น่าสนใจนะผมยึดพื้นที่ตรงกลางไว้ได้นะครับจนเบเบดฝ่ายสีส้มเนี่ยหยุดหมุนแล้วมาขัดให้ของผมหยุดหมุนตาม ผลก็ออกมาที่เสมออีกแล้วนะครับ
อันนี้เป็นสายโจมตี
รอบนี้พี่ชายผมก็เลยเปลี่ยนครับเปลี่ยนเป็นเบเบดสายโจมตีอ่ะมันจะเคลื่อนไหวเร็วกว่าอันเมื่อกี้นะครับเดี๋ยวมาลองดูการแข่งขันกัน เรียกว่าโอ้โหแพ้ง่ายเลยครับลงไปพร้อมกันโดนกระแทกกระเด็น ว่าแล้วเราก็ต้องลองอีกรอบหนึ่งเบเบดทำเองปะทะเบเบดสายโจมตี
หนึ่งสอง
โอ้โอ้เรียกว่าเบเบดสายโจมตีนี่วิ่งมากระแทกจนโอ้โหลูกข่างผมล้มระเนระนาดว่าแล้วเราก็ลองอีกรอบครับ
ยังไม่รู้ได้ใครชนะ
โอ้ โห เฮ้ยแพ้อีกแล้วว่ะอันนี้มันโหดว่ะรอบนี้ก็ยังแพ้นะครับเรียกว่าน่าจะได้ข้อสรุปที่ชัดเจนแล้วว่าสู้เบเบดสายโจมตีไม่ได้จริงๆแล้วก็รอบสุดท้ายครับ test กับเบเบดสายถึกทนอีกทีนึง เรียกว่าตานี้น่าสนใจมากครับเบเบดของทั้งสองฝ่ายสู้กันสูสีแบบวิ่งกระแทกกันไปกันมานี่คือผมพยายามจะแย่งพื้นที่ตรงกลางแต่ว่าก็โดนกระแทกออกเรื่อยๆนะครับเรียกว่าของผมอ่ะถึกทนไม่แพ้กับเบเบดถึกทนเลยโอ้โหสู้กันสู้กัน จนสุดท้ายเสมอครับ นี่สู้ได้ไหมสู้เบเบดได้ไหมสู้สู้ได้นะถ้าถ้าเด็กเป็นคนปั่น <laughs> ถ้าเด็กเป็นคนปั่นนะสู้ได้แต่ถ้าผู้ใหญ่ปั่นนี่สู้ไม่ได้นะครับ นี่ อ่ะก็กลับมาบ้านแล้วครับ มา สรุปกันก็เจ๋งดีนะ เบเบดแบบทำจากของเหลือใช้อ่ะเออถ้าเกิดนับแค่ของผมเลยนะอันนี้คือศูนย์บาทเนี่ยอันนี้คือกล่องขนมทุกคนน่าจะเคยเห็นกันกล่องหมักฝรั่งอะไรสักอย่างนี่แหละแล้วก็แบริ่งแบริ่งจริงๆซื้อมายี่สิบห้าบาทแถวๆเนี้ยครับแล้วก็มีน็อตอันนี้เนอะแต่ว่าน็อตกับแบริ่งอ่ะผมมีอยู่แล้วก็คือมันเหลือจากคลิปทำ spinner เออมันเหลือจากคลิปทำ spinner ก็เก็บไว้ตั้งแต่ตอนนั้นนะครับจนมาเนี่ยคลิปนี้ก็ได้ใช้นะครับแล้วก็ อันนี้อันนี้เป็นฝากระป๋องน้ำยาซักผ้านะครับแล้วก็อันนี้หัวบีบวิปครีมอันนี้เป็นไม้ไอติมเป็นปากกาเป็นลูกเหล็กที่แบบมีอยู่แล้วอ่ะอืมก็คือศูนย์บาทจริงนะที่ผมทำเนี่ยแต่ถ้าคิดราคาจริงๆก็จะประมาณยี่สิบห้าบาทมั้งสี่สิบบาทห้าสิบบาทแถวๆนี้ครับก็เป็นเบเบดเอาไว้เล่นกับเบเบดจริงๆได้นะไม่ต้องไม่ต้องไปซื้อราคาแพงส่วนอีกจุดหนึ่งที่อยากพูดเลยก็คืออันนี้ตัวปล่อยเนี่ยถ้าเกิดได้ทำอีกรอบนึงผมจะเปลี่ยนทำเป็นจะงอยจะงอยอย่างเงี้ยเออเพราะว่าผมเพิ่งจะรู้ว่ากลไกของเบเบดเขาทำยังไงคือตัวปล่อยมันจะเป็นจะงอยอย่างนี้เป็นแบบตะขออ่ะแล้วเวลาหมุนอ่ะมันก็จะใช้ตะขอเนี่ยดันแล้วพอดันไปเรื่อยๆเปิ๊บหมุนไปหมุนไปไอตัวลูกข่างมันก็จะหมุนแล้วแล้วพอตะขอหยุดหมุนแต่ว่าตัวลูกข่างยังหมุนอยู่มันก็จะหลุดออกจากตะขอเองครับซึ่งเป็นคนละแบบกับอันที่ผมใช้นะอืมของผมเนี่ยใช้วิธีการแบบให้มันติดไว้แบบหลวมๆอ่ะเออแล้วพอหมุนไปมันมันก็จะหลุดเองเนอะจริงๆหลักการก็คล้ายๆกันแหละแต่ว่าอันนี้มันอันนี้มันยึดแนวตั้งส่วนอันนั้นมันยึดแนวนอนใช่ไหมแล้วก็มีวิธีการปลดล็อกที่แบบเป็นหลักการที่คิดมาแล้วส่วนของผมเป็นหลักการที่ใช้ได้ก็ใช้นะครับเออก็ถ้าปรับปรุงได้ผมก็จะปรับปรุงนะแต่แบบนี้ก็ยังใช้ได้อยู่อ่ะก็คืออยากบอกเพื่อที่ว่าถ้าเกิดใครจะไปทำตามนะครับเปลี่ยนตรงนี้เปลี่ยนตรงนี้ให้เป็นจะงอยนะแล้วก็ต้องมีสามขาเพราะว่าสองขาน่าจะไม่ work ไอ้ตรงนี้ก็เป็นรูสามรูเหมือนกันอืมแค่นี้แค่นี้นะครับข้อผิดพลาดที่อยากจะแก้นะก็คลิปนี้ไม่มีอะไรแล้ว นะครับไปทำเล่นกันได้ที่หายากน่าจะเป็นน็อตกับแบริ่งมั้งผมไม่รู้ว่าพวก Lazada Shopee อะไรงี้มีขายหรือเปล่านะน่าจะมีเดี๋ยวผมหามาให้แล้วกันเออแต่เนี้ยผมไปซื้อที่คลองถมมา ก็ไปทำตามได้อันนี้เจ๋งดีประหยัดดีส่วนพวกปากกาพวกฝาเฝออะไรต่างๆนะครับ <laughs> ลองใช้จินตนาการเอาแล้วก็แบบมา mix and match ดูอ่ะอืมอย่าเปลืองตังค์เยอะเลยแค่นี้ครับเจอกันคลิปต่อไปก็ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยมี Facebook Instagram TikTok เป็ดเป็ด ที วี เจอกันครับ บ๊ายบาย มา เฮ้ย เฮ้ย